สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งเติร์กเมนิสถานในโอกาสวันเอกราชของเติร์กเมนิสถานซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ความว่าพณท่านนายเซียดาเบดีมูฮัมเมดอฟประธานาธิบดีแห่งเติร์กเมนิสถานกรุงอัชกาบัตในโอกาสวันเอกราชของเติร์กเมนิสถานข้าพเจ้ามีความยินดีขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีเพื่อท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงและประสบความสุขสวัสดิ์ทั้งเพื่อความก้าวหน้ารุ่งเรืองของประเทศและประชาชนประชาชนชาวเติร์กเมนิสถาน ประเทศไทยและเติร์กเมนิสถานได้ร่วมกันเสริมสร้างสัมพันธไมตรีและความร่วมมือมาตลอดระยะเวลาสามทศวรรษของความสัมพันธ์ทางการทูตที่มีต่อกันข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าประเทศของเราทั้งสองจะยังคงมุ่งมั่นในการยกระดับความร่วมมือที่หลากหลายทั้งในด้านเศรษฐกิจการค้าพลังงานการท่องเที่ยวและการกีฬาให้เพิ่มพูนยิ่งขึ้นเพื่อประโยชน์สุขของประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายเป็นอเนกประการพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทอดพระเนตรการแสดงสเก็ตน้ำแข็งรอบเยาวชนเรื่อง Swan Lake on Ice ในงานมหกรรมศิลปะการแสดงและดนตรีนานาชาติกรุงเทพ วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาห้านาทีสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปหอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ทอดพระเนตรการแสดงสเก็ตน้ำแข็งรอบเยาวชนเรื่อง Swan Lake on Ice จำนวนสององค์โดยคณะ The Imperial Ice Star จากสหราชอาณาจักรอันเป็นการแสดงในโครงการเพื่อเยาวชน Student Outreach Program ในงานมหกรรมศิลปะการแสดงและดนตรีนานาชาติกรุงเทพครั้งที่ ยี่สิบหก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงให้ความสำคัญและทรงเอาพระราชหฤทัยใส่ต่อการพัฒนาเด็กเยาวชนผู้ด้อยโอกาสและผู้พิการ ในการนี้ทรงเปิดโอกาสให้เข้าชมการแสดงโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย โครงการเพื่อเยาวชน Student Outreach Program เริ่มขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเฉลิมฉลองวาระครบ ยี่สิบสี่ ปีของงานมหกรรมศิลปะการแสดงและดนตรีนานาชาติกรุงเทพ สร้างกิจกรรมด้านการศึกษาสำหรับเยาวชน เพื่อผลักดันให้เยาวชนได้เปิดโลกทัศน์ ได้สัมผัสกับโลกของศิลปวัฒนธรรมจากนานาประเทศ เป็นการเปิดโอกาสให้เยาวชนไทยและต่างชาติได้ทำการแสดงและทำกิจกรรมร่วมกัน แลกเปลี่ยนเรียนรู้ทักษะความสามารถ และการชื่นชมดนตรี นาฏศิลป์ การแสดงละครและศิลปะอื่นๆ จากวัฒนธรรมและประเพณีที่แตกต่างกัน เสริมสร้างทักษะการทำงานร่วมกับผู้อื่น สร้างแรงบันดาลใจที่จะพัฒนาตนเอง และยกระดับมาตรฐานการศึกษาด้านศิลปะการแสดงและดนตรีในประเทศไทย สู่ระดับสากลต่อไป การแสดงสเก็ตน้ำแข็งเรื่อง Swan Lake on Ice โดยคณะ The Imperial Ice Star เป็นการนำการแสดงบัลเล่ที่ได้รับความนิยมมาปรับเป็นการแสดงบนลานสเก็ตน้ำแข็ง มีนักสเก็ตน้ำแข็งที่ได้รับรางวัลในระดับนานาชาติมาแล้วหลายรางวัลมาร่วมในการแสดง คณะ The Imperial Ice Star เป็นคณะบัลเล่ที่แสดงบนลานน้ำแข็งชั้นนำของโลก ที่หวนคืนสู่เวทีของงานมหกรรมศิลปะการแสดงและดนตรีนานาชาติกรุงเทพครั้งที่ ยี่สิบหก อย่างยิ่งใหญ่อีกครั้ง เมื่อจบการแสดงสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้แทนนักแสดงเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานช่อดอกไม้เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ สมควรแก่เวลาจึงเสด็จพระราชดำเนินไปประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินกลับ ทั้งนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเลี้ยงอาหารแก่เยาวชนที่เข้าร่วมชมการแสดง อย่างความปลื้มปิติแก่เยาวชนที่ได้รับพระราชทานพระมหากรุณาในครั้งนี้อย่างหาที่สุดมิได้